ตลาดตลาดปากเกร็ด ตลาดบ่ายปากเกร็ด <laughs> ฝนตก โอ้ยฝนตกทุกคนฝนตก เดินไปก็เปียกแล้วเนี่ย เอาจักรยาน ไปปั่นจักรยานเล่นครับผมกลับบ้านก็จะแวะซื้อของ ซื้อของที่ตลาดปากเกร็ดซะหน่อย ปากเกร็ดมันมีสองตลาดตลาดเช้ากับตลาดบ่ายอันนี้เป็นตลาดบ่ายนะ รอนานแล้วครับรอนานแล้วเข้าตลาดดีกว่าไปหาซื้อของกัน ฝนก็ยังไม่หยุดเลยนะ ฝนก็ยังไม่หยุดเลย ล็อกกุญแจจักรยานไว้เรียบร้อยแล้ว ไอ้จักรยานไอ้ เออเราไปกินกับ อ๋อต้องไปเอาตัวนี้ไปกินกับส้มตำ โอ้ฟังเสียงฝนกระทบหลังคาที่ตลาด เห็นไหมหนักมากเลยเนี่ยดีแล้วที่เข้ามาที่จอดรถ ไม่ยอมเข้าบ้าน โอ้โห จะมาหาซื้อกุ้งไปใส่ส้มตำมากินกับส้มตำเอ๊ะจะมีไหมเนี่ยว้ายไม่มี ก็ไม่ขายวันนี้ โอ้เจอละเจออีกร้านหนึ่งมีอีกร้านหนึ่ง เอานี่แหละครับผมเอานี่แหละ <laughs> เจออีกร้านร้านหนึ่งประจำอีกร้านไม่ขายมาเจอร้านนี้ ฝนก็ยังตกหนักอยู่เลยครับทุกคนตลาดปากเกร็ดรอบอะ ซื้อผักไปกินกับส้มตำ อันนี้ ว้าว อืมฝนดีจังเลยป่านนี้ก็ยังไม่หยุดเนี่ย ตกนานแล้วเนี่ย อืม รอบนี้ฝนตกนานมากเลยตั้งแต่นู่น อยู่ท่าน้ำปากเกร็ดแวบเข้ามาหน่อยนึงก็ยังไม่หยุดอีก อ้าวฝนหยุดตกเลยครับผมได้เวลากลับบ้านแล้ว กลับบ้านได้เรียได้เวลากลับบ้านแล้ว มันกลับยากอะฝนมันตกอะเออเนาะ นี่แหละครับผม รถประจำตำแหน่งในการไปไหนมาไหนตั้งแถวชุมชนปากเกร็ดนี่แหละครับผมขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ